สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมนะครับสรุปประเด็นเซ็ต
วันนี้วันที่ 14 สิงหา ปี 2024
ผมนิคกิจนักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีภาพของ SET Index นะครับวันนี้เนี่ยปิดลบไป 5.1 จุดนะครับลบไป 0.39% นะครับวันนี้ปิดตลาดที่ 1,292.7 จุดนะครับวันนี้เนี่ย SET Index นะครับปรับลงนะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะครับแรงกดดันหลักก็คือประเด็นเรื่องการเมืองนะครับหลังจากที่ทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีมติ 5-4 นะถอดถอนนายกเศรษฐาทวีสินนะซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้พ้นจากตำแหน่งนายกนะครับและทำให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตลาดเนี่ยรอการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะครับในคืนนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับมูลค่าการซื้อขายโดยรวมอยู่ที่ 5.32 หมื่นล้านนะครับก็เร่งขึ้นมาจากประเด็นเรื่องการเมืองนะครับ sector ที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะนำโดย Delta กลุ่มธนาคารนะครับ KTB TTB SCB เป็นตัวหนุนขึ้นมานะครับกลุ่มขนส่งนะครับวันนี้เนี่ยนะครับตัวที่หนุนดัชนีขึ้นมาเนี่ยคือตัว AOT นะครับส่วนหุ้นนะครับกลุ่มที่กดดัชนีนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มโรงพยาบาลอย่างเช่น BDMS นะครับแล้วก็กลุ่มพลังงานต้นน้ำนะครับไล่เรียงตั้งแต่ตัวปตท.สผ.นะครับตัว ท็อปนะครับไทยออยล์แล้วก็ในส่วนของบางจากนะครับทีนี้ถ้าเกิดมาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ หลักๆเลยนะครับคือกลุ่มค้าปลีกนะกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่มค้าปลีกนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับแรงกดดันหลักนะครับ เรื่องหลักก็คือเรื่อง Digital Wallet นะที่ตลาดอาจจะกังวลนะครับว่าการเดินหน้าผลักดันนโยบายเนี่ยนะครับ Digital Wallet อาจจะ delay ออกไปหลังจากที่ทางนายกเนี่ยถูกตัดสินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับประเด็นเรื่อง Digital Wallet มันเคยเป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้นในช่วงก่อนนะฮะซึ่งทางฝ่ายวิจัยกรุงศรีเนี่ยเราประเมินนะครับว่ายังคงมองมุมมองบวกต่อหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะครับเน้น CPALL CP Axtra นะหุ้นที่ปรับฐานลงมาเนี่ยมันสวนทางกับผลประกอบการนะซึ่งเราเชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ยกลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับยังเด่น ถัดมานะครับมาดูในฝั่งของกลุ่มพลังงานต้นน้ำนะปตท.สผ.ลบไป 1% นะฮะบางจากลบไป 3.6% ไทยออยล์ลบ 1.4% นะครับปตท.นะปรับลงมีจิตวิทยาลบตามราคาน้ำมันดิบนะที่พลิกกลับมาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากขึ้นแรงช่วงวันก่อนนะครับเมื่อคืนเนี่ยลงไป 2% นะครับ แรงกดดันราคาน้ำมันก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดนะครับตะวันออกกลางไม่ได้มีปัจจัยใหม่นะเข้ามาหนุนราคานะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับก็คือ OPEC นะมีการปรับลดคาดการณ์ demand การบริโภคน้ำมันนะเป็นที่มาใน ส่วนของราคาน้ำมันดิบที่ปรับลงนะกลุ่มโรงกลั่นนะครับวันนี้ปรับลงตามค่าการกลั่นนะอิงตลาดสิงคโปร์เนี่ยลงแรงถึง 25% จากวันก่อนหน้านะครับ ถัดมามาดูเครื่องดื่มนะวันนี้คาราบาวบวกแรงนะ 5.98% นะครับ หุ้นปรับเพิ่มขึ้นแรงนะครับ แรงหนุนนะครับก็คือวันนี้เนี่ยมีการประชุมนักวิเคราะห์นะทางคาราบาวเนี่ยให้เอาลุกออกมาโทนที่จะบวกนะโดยเฉพาะการ JV ในกัมพูชานะที่เราประเมินว่าผลประกอบการในฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกำไรดีขึ้นนะครับซึ่ง CBG เนี่ยถือหุ้นอยู่ 60% นะตรงนี้จะได้รับประโยชน์จากภาษีและค่าใช้จ่ายการขนส่งที่ลดลงนะครับ เรายังคงมุมมอง neutral ต่อตัวคาราบาวนะครับราคาเป้าหมาย 74 บาท ถัดมานะครับ XO นะวันนี้บวกขึ้นมา 2.97% นะก็รับมุมมอง slightly positive จากการจ่ายปันผลครึ่งปีแรกนะซึ่งจ่ายออกมา 1.7 บาทนะ yield เนี่ย 6.7% นะ XD 27 สิงหาจ่ายจริงวันที่ 10 กันยายนนี่เป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้น XO ขึ้นมาแรงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับมากกว่าปกตินะส่วนหนึ่งก็คือบริษัทเนี่ยมีเงินสดสะสมสูงนะประมาณ 1.94 บาทต่อหุ้นนะ คิดเป็น dividend payout เนี่ยประมาณ 141% นะซึ่งปกติเนี่ยจ่ายเพียงแค่ 50% นะครับ เราคงคำแนะนำเพียงแค่ neutral นะฮะปรับ target price ไปใช้ปีหน้าที่ 17 บาท ถัดมานะครับ Land and House นะลบไป 5.6% นะฮะก็ปรับลงรับรายงานกำไรสุทธิ quarter 2นะครับ ออกมาเนี่ย drop ทั้ง year on year Q on Q นะต่ำกว่าเราและตลาดคาดนะครับ แรงกดดันหลักก็คือเปอร์เซ็นต์ gross profit margin ต่ำกว่าคาดนะครับ โดยรวมเนี่ยนะครับเรามองว่า outlook ครึ่งหลังยังไม่ดีในส่วนของ Land and House นะครับแนวทางการปรับกลยุทธ์ของ Land and House เนี่ยนะครับอาจจะมีการออก รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็ให้แนวทางการปรับ outlook เนี่ยหลังจากการสูญเสีย market share ในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนะครับ ในส่วนของภาพของการประกอบธุรกิจในช่วงก่อนหน้า นะครับ จุดเด่นนะครับของ Land House เนี่ยคือ Dividend Yield เนี่ยสูง 7.5 ถึง 8.4% นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตัวประคองราคาหุ้น ถัดมานะครับอมตะวันนี้ลบไป 8% นะฮะหุ้นปรับลงนะครับหลังจากรายงานกำไรธุรกิจหลักเนี่ยเพิ่มขึ้น 2% นะครับแล้วก็ลดลง 14% Q on Q นะถือว่าต่ำกว่าเราและตลาดคาดนะเนื่องจากอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยและต้นทุนขายและบริหารเนี่ยสูงขึ้นนะครับยังคงคำแนะนำซื้ออมตะนะครับ KCE นะครับอีกตัวหนึ่งวันนี้เนี่ยหุ้นปรับขึ้นแรงช่วงเช้านะและบ่ายเนี่ยปรับลงนะจากการเข้าร่วมประชุม ซึ่ง ทางบริษัทเนี่ยไกด์กำไร quarter 3ออกมาเนี่ยกำไร ออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะจากข้อจำกัดการ ขยายตัวนะครับรายได้ในสินค้า HDI ที่ demand เนี่ยสูงนะ ขณะที่ Gross Profit Margin มีโอกาสอ่อนตัวลง Q1Q นะจากผลกระทบของอัตราแลกเปลี่ยนและราคาทองแดงนะครับแต่แนวโน้ม quarter 4เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะจากออเดอร์ที่มีอยู่นะในเชิงกลยุทธ์เราแนะนำรอซื้อเมื่ออ่อนตัวนะเน้นตั้งรับนะครับ วันนี้สรุปประเด็นเซ็ตประมาณนี้ครับสวัสดีครับ